สวัสดีค่ะพบกับช่อง Rminchy ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านต้นจานคาเฟ่ นี่บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นส่วนของด้านหลังคาเฟ่ทุกคน คือที่นั่งหรือบรรยากาศในร้านมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เป็นวันเปิดร้านวันแรกด้วย ดูสิทุกคน สวยอยู่นะ นี่ เดี๋ยวเราพาไปดูอินเสิร์ตสวยๆกันเลย ไป โหยบรรยากาศดีมาก คือมีความเขียวมากอะดูดีทุกคน แล้วตรงนี้นะคะ ก็ยังมีซุ้มอีกเป็นซุ้มเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่มาน้อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เลย อ่า นี่ กระท่อมริมทุ่งนะคะแล้วก็สองข้างทางนะคะ ปลูกดอกไม้ด้วยทุกคน คือดีมากเวอร์สวยงาม เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปดูฝั่งหน้าร้านดีกว่าว่าหน้าร้านเป็นแบบไหนนะคะ สวยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้าตรงนี้นะคะเป็นส่วนด้านหน้าร้านนะคะ ก็จะมีซุ้มเล็กๆประมาณสามซุ้มตรงนี้นะคะ แล้วก็มีชิงช้าด้วย signature ของที่นี่เลย น่าจะเป็นทุ่งข้าวที่เขียวมาก ดูสิ นี่มีพนักงานต้อนรับด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เชิญด้านในเลยเลยค่ะ ขอบคุณค่ะโหบรรยากาศดีเวอร์อะ อยากจะบอกว่าใครที่ต้องการมาเที่ยวคาเฟ่แบบสงบสงบนะคะ แนะนำที่นี่เลยเพราะที่นี่บรรยากาศดีมาก มีลมพัดเย็นสบายนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูภาพมุมสูงกันเลย ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพา ทุกคนเดินไปดูมุมอื่นๆอีกนะคะ คือที่เนี่ยบอกเลยว่า สถานที่ที่ให้เราถ่ายรูปนะคือเยอะมาก คือดูตรงนี้สิ คือตรงนี้เป็นรังนกอะแก คือตอนนี้หายใจไม่ออก เดี๋ยวเราถอดแมสนิดนึง ขออนุญาตนะคะ อ่า ที่เราถอดแมสนะคะ เพราะว่าตอนนี้ เราไม่ได้อยู่ใกล้คนเลยทุกคน วันนี้เปิดร้านวันแรกด้วยนะคะ ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะคะ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย บ้านต้นจานคาเฟ่นะคะ ที่นี่จัดแบบสไตล์แบบมินิมอลนิดนึงนะคะทุกคน มีเปลให้นอนถ่ายรูปกับ ทุ่งข้าวเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีรังนก มีซุ้มนิดๆหน่อยๆทุกคน แต่ว่าบอกได้เลยว่าบรรยากาศดีโคตรๆดีสุดๆเลย ดูสิทุกคน บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ คือลมเย็นมาก เย็นสุดๆ แล้วบรรยากาศตอนนี้เป็นใจมาก คือไม่มีแดดเลยค่ะ มีก็จะแบบว่ามาเป็นบางบางเขาเรียกว่าอะไร บางเวลาบางโอกาสอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย ลมเย็นมาก แล้วก็ที่นั่งเยอะมากเลยนะคะทุกคน ให้ตายเถอะเมื่อกี้ฉันลืมเปิดไมค์คือฉันสัมภาษณ์ คุณเจนนี่เขาไปแล้ว คุณเจนนี่บอกว่าที่นี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ และคนนี้คือสามีของ คุณเจนนี่เขานะคะ ชื่อ คุณตาบุญค่ะ โอ้ ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยอะครับ ยืมนายกมาไถนาได้ไหมครับ โอ้ ไปกัน ทุกคน ตอนนี้ฝนตกจ้าหลังจากที่เราไปเดินทัวร์มาเรียบร้อยแล้ว นี่เลย อ่า ทุกคนต้องได้ยินเสียงฝนแน่ๆ น้ำอ่ะละลายหมดเลยอ่ะ มัวแต่ไปเดินถ่ายรูปพื้นที่ถ่ายรูปเยอะมากจริง พอดูแล้วชื่นใจ ไป เออแสงไม่เข้าหน้าเลยไม่สวย อันนี้เราสั่งลาเต้มานะคะ ตอนนี้ อร่อยอยู่นะ กาแฟเข้มข้นหวานกำลังพอดีเลยอะ ตื่นค่ะ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวที่นี่เหมือนเรานะคะ เดี๋ยวเราแปะเพจไว้ให้นะคะ เป็นเพจบ้านต้นจานคาเฟ่นะคะ อยู่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะคะ อุ๊ยบรรยากาศตอนนี้ดีเวอร์ ฝนตกจ้า ฝนตกเด้อ ฝนตกเด้อ นี่นะจ๊ะ สำหรับใครที่อยากโทรมาสำรองที่นั่งไว้ก่อนนะคะ โทรได้ที่เบอร์นี้เลย หรือนะคะติดต่อผ่านเพจ Facebook บ้านต้นจานคาเฟ่นะคะ เออพอฝนตกแล้วแบบเย็นๆเนาะ คือแบบว่ามันรินๆนิดนึง มันไม่ถึงกับตกหรอกทุกคน มันก็บรรยากาศดีมาก โอเค เดี๋ยวเราจะขอตัวกลับกันเลย สำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอตัวไปกันแล้ว สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย